ดูดวงชาวราศีมีน เองมันลูกดื้อ งูใหญ่ให้รวยอำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ งูใหญ่ให้รวยโชคชะตาของท่านจะมีอำนาจจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จัดหนักจัดเต็มด้วยอำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านจะมีอำนาจท่านจะรับทรัพย์โดยโชคท่านจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจิตใจที่ห้าวหาญเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ การชิงไหวชิงพริบการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา สิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาสิ่งดีๆจะได้บังเกิด ครับผมโชคชะตาพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะได้ค้นพบได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาจะมีข่าวดีนะครับผมท่านควรที่จะต้องระแวดระวังเป็นอย่างมากเพราะว่าไปทางด้านไหนก็เจ็บ นะครับจะถอยหลังก็เจ็บจะมีอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังครับผมการมองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาได้พบสิ่งที่ใช่ ได้พบสิ่งที่เห็นได้ปรับปรุงครอบครัวจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี จะมีข่าววิวาห์ข่าวมงคลมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองอัศวินถือดาบปานประหารศัตรูหมู่มาร นะครับผมถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว นะครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดนะครับผม โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภจะมีข่าวดีเข้ามาไม่ขาดสาย ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปด้วยอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ครับผมได้มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาทันทีทันใดอย่างก้าวกระโดด แสงสว่างจะส่องแสงมาสู่ตัวท่านได้ค้นพบได้พบ นะครับได้ปรับปรุงนะครับผมได้ปักธงเตรียมตัวมีโชคมีลาภซื้อรถใหม่ป้ายแดง นะครับผมอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถึงเวลาข่าวบุญสิ่งที่ใช่สำหรับตัวท่านแล้ว นะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จิตใจที่อ่อนไหวเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตานะครับผมปากบันเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง นะครับผมมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะครับผมให้เดินอ้อมเอาใครบางคนนะครับมีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะครับผมตกตำแหน่งความรักก็จริงแต่ว่ารักไม่สุด นะครับรักแบบครึ่งๆกลางๆแบบนี้หารู้ไหมใช่ได้หรือไม่ นะครับผมท่านควรที่จะต้องแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงทนไม่ไหวก็ต้องอดทนมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จชะตาชีวิต นะครับผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายได้ค้นพบได้พบได้เจอได้เจอในสิ่งที่ใช่ ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาน้ำจะติดเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบารมีวาสนา ท่านได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนะครับผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว นะครับผมทำตามแบบแผนตุลาการกฎบ้านเมืองมีกฎโลกสวรรค์มีกฎโลกมนุษย์มีกฎโลกวิญญาณมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีทุกสิ่งทุกอย่างจะหนุนนำโชคชะตา นะครับผมท่านจะเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอดทนอดกลั้นมานานกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเตรียมตัวเฮลั่นนะครับผมรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับผมรื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังนะครับผมข่าววิวาข่าวมงคลการริเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอย เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆมีเอาไว้ให้ปะทะมีเอาไว้ให้แก้ ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขแต่ว่าปัญหาต่างๆงูใหญ่เข้ามาให้ท่านรวยท่านก็จงรับไว้เอ็งมันลูกดื้อ เพราะว่าโชคชะตาของท่านเตรียมตัวจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีการที่ท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องริเริ่มต้น นะผมลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นอย่าไปใส่ใจกับเรื่องราวร้ายๆนะผมการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะผมเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะผมมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาไปไหนไม่รอด นะผมมันอดทนอดกลั้นมานานแล้วเจอเรื่องราวต่างๆเข้ามารุมเร้า นะผมทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตามีการชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา นะผมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตามันเกิดในลักษณะแฮงแมน นะครับเกิดความตึงเครียดแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายได้นะครับผมในเมื่องูใหญ่ให้ท่านรวยท่านจงรับไว้ นะครับผมจะมีใครบางคนเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเข้ามาพูดคุยเจรจาต่อรองถึงมีขั้นเขาเรียกการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การที่ท่านนอนกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะผมเอาแน่เอานอนไม่ได้การชิงไหวชิงพริบการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาญเอาจริงเอาจัง ประสบความสำเร็จนะผมแสงสว่างบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมเหรียญใหญ่เหรียญทองมาเริ่มครับจัดหนักจัดเต็มด้วยอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภนะครับท่านจะได้รับถ้วยทองจากคนอายุน้อยกว่าเขาเรียกว่าโอกาสธุรกิจการงานการเงิน นะผมฟ้าผ่า The Tower เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะผมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงการชิงไหวชิงพริบเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารนะครับดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค นะผมสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมท่านควรที่จะต้องเลือกอะไรบางอย่างนะผมความเร่าร้อนร้อนแรงจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน นะผมปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาทันทีทันใด นะผมชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะผมสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวได้เลยว่าชะตาชีวิตของท่านจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาทันทีทันใดอาจจะมีการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับทุกท่าน นะครับรวยรวยต่อแต่นี้ไป นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นนะครับผมชาวราศีมีนงูใหญ่ให้รวยแล้วเอ็งมันลูกดื้อนะครับรับเอาไว้ให้ท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองขอให้ท่านแช่มชื่นครับ สวัสดีครับ